ญัตติซักฟอก รัฐมนตรีที่พรรคฝ่ายค้านได้ยื่นไป กับประธานรัฐสภา สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ ล่าสุดมีการบรรจุเข้าสู่วาระการพิจารณาไว้แล้วครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือวันที่ 27 พฤศจิกายน 1 วันก่อนที่จะปิดสมัยประชุมสภาคือวันที่ 28 พฤศจิกายน ถ้าดูกันตามเงื่อนเวลาแล้วเนี่ย ประธานรัฐสภาได้กำหนดการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านไว้เพียงวันเดียวถามว่าเพียงพอไหมสำหรับการอภิปรายรัฐมนตรีเพียงหนึ่งคนเพียงพอแต่ถ้าเผื่อถามว่าในธรรมเนียมที่ผ่านๆมาในอดีตวันเดียวหรือเปล่าก็อาจจะไม่ใช่การกำหนดเพียงวันให้พรรคฝ่ายค้านได้มีการอภิปรายในเรื่องเดียวซึ่งมีรัฐมนตรีเพียงคนเดียวที่โดนยื่นซักฟอก ข้อหาที่พรรคฝ่ายค้านกล่าวหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเรือประชาพรหมนอกนั่นก็คือเรื่องของการทุจริตถุงยังชีพและก็การปล่อยให้สสพรรคเพื่อไทยเข้ามากระทำการที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 265 266 อีกประเด็นหนึ่งที่พรรคฝ่ายค้านมองว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมน่าจะมีความผิดอันหนึ่งก็คือการที่ พยายามจะช่วยเหลือคุณทักษิณชินวัตรช่วยเหลือยังไง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นเคยตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งนั่นก็คือคณะกรรมการศึกษา แนวทางการยื่นถวายฎีกาที่มีคนเสื้อแดงหลายหมื่นรายชื่อเข้าชื่อกัน โดยคณะกรรมการชุดนี้หนึ่งในคณะกรรมการก็มีชื่อของคุณธงทองจันทรางศุซึ่งล่าสุดก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กรรมการชุดนี้ดูแรกๆก็ขึงขังครับที่จะ ในการพิจารณาว่าหาในอดีตเคยมีไหมว่า คนที่ ถูกจำคุกโดนตัดสินจำคุกแต่ไม่ถูกจำคุกจะได้รับการพระราชทานอภัยโทษนั่นเป็นอีกอันหนึ่งที่พรรคฝ่ายค้านมองว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นกำลังมีความพยายามจะช่วยคุณทักษิณชินวัตรล่าสุดที่เกิดขึ้นนั่นก็คือการที่คณะรัฐมนตรีได้มีพระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษซึ่งแน่นอนการตัดความผิดของ แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาปี 2553 ที่ว่าด้วยเรื่องของคนที่ได้รับโทษในคดียาเสพติดคนที่ได้รับโทษในคดีคอร์รัปชันนั้น จะสามารถได้รับพระราชทานอภัยโทษได้สองเรื่องนี้เป็นข้อหาใหญ่ที่พรรคฝ่ายค้านยื่นญัตติซักฟอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แน่นอนครับนอกจากยื่นซักฟอกแล้วพรรคฝ่ายค้านจะยื่นถอดถอนด้วยโดยการซักฟอกในครั้งนี้ประชาธิปัตย์เพียงพรรคเดียวนะครับคุณผู้ชมครับที่มีการอภิปรายกันโดยโฆษกของพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็เป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลสุภชัยใจสมุทรบอกว่าประชาธิปัตย์นั้นแจ้งเรื่องนี้มากระชั้นชิดเกินไปคือแจ้งมา 16 พฤศจิกายนทำให้ภูมิใจไทยไม่สามารถที่จะเรียกประชุมสสและทำให้สสลงชื่อในญัตติไม่ได้แต่ว่าภูมิใจไทยก็พูดทำนองออกตัวว่าภูมิใจไทยยังเป็นพรรคฝ่ายค้านยังจะทำงานในที่หน้าที่ฝ่ายค้านต่อไปและยืนยันว่าไม่มีการเกี้ยเซียกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรค ร่วมรัฐบาลซึ่งถ้าจะดูกันจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าจะดึงเอาสสซีกหนึ่งของภูมิใจไทยในซีกของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะที่เป็นกลุ่มในส่วนของสุโขทัยอาจจะดึงเข้าไปร่วมรัฐบาลหลังจากที่ ร่วม ดำเนินงานทางการเมืองกันไปสักระยะหนึ่งดังนั้นการที่ภูมิใจไทยไม่ลงชื่อในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ก็ทำให้มีคนสงสัยว่านี่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งหรือไม่ที่จะเป็นเกมโดดเดี่ยวพรรคประชาธิปัตย์ครับ แต่ยังมีอีกก๊อกสองที่ภูมิใจไทยนั้นจะต้องพิสูจน์ตัวเองนั่นก็คือการลงชื่อในญัตติยื่นถอดถอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณประชาพรหมนอกครับ